น้องทุกคนมาได้กินยำสลัด กำลังสิเฮ็ดยำสลัดกินได้มื้อนี้ คิดอยากกินยำสลัดจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวเมืองชลสิพามากินยำสลัด มาเด้อมากินนำสาวเมืองชลมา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  กินเลยลุยเลย
เป็นไดแซ่บบ่
แซ่บจนบ่ปากพี่น้อง
หายหน้าหายตาไปใช่เด้ซองนี่เด้ <laughs> ซองบ่าวผู้ไทยสาวเมืองชลหายหน้าหายตาไปดนเลยพี่น้องเด้อ บอกพี่น้องหน่อยติ ผู้ติดตามก็ยังมีพี่น้องเอ้ย
ให้หน้า ให้หน้าให้ตาไปโดนพี่น้องเพราะว่า
หาลูกหน่อย
ค่าลูกหน่อยพี่น้อง
อะไรบ่ได้ถ่ายบ่มีเวลา บ่มีเวลาเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้บ่าวผู้ไทยก็ได้
มีเวลาพี่น้องไปเฮ็ดงานเพิ่นกลับมาก็บ่มีเวลาไปถ่ายคลิปเลี้ยงลูก
แซ่บ เฮ็ดเองกินเองนะแซ่บเองพี่น้อง แต่ มาสดได้ดูจากบัด สดคำใหญ่ มันตั้งเฮาก็คือสิคอม <laughs> จับน้ำแน่ เออ
แซ่บ
สูงนี่ก็ยามฝนพี่น้องไปใส่มาใส่ก็ลำบาก
ยามฝนออกไปใช้ก็บ่ได้ แม้สิไปตลาดก็ยังนะพี่น้องเอ้ย ฝนตกเป็นหวัดเป็นไข้
ยันลูกเป็นไอ ยันลูกเป็นไข้ โอ้สาวมงคลหนาคือเขาผ่าแท้เนาะส่วนนี้มาแพ้ครีมหมด
แพ้แดด
แพ้แดด บ่ได้ไปใช้ก็แพ้แดดนะพี่น้อง หน้าบาง ใส่ครีมหลาย
แซ่บจนบ่หยุดบ่หย่อนพี่น้อง บ่าวผู้ไทยเราบ่กินนำเพราะว่า เรากินแล้วพี่น้อง
มีเติมมั้ง อิ่มบ่ เฮ็ดหลายได้มัน
เป็ดกระสามพี่น้อง <laughs> มาเด้อผู้ใดอยากกินนำสาวเมืองชล
บ่เห็นเสียงกุบกุบกับกับเลยเนาะ ใส่มือนะขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ อย่าดราม่ากันเด้อ <laughs> สไตล์บ้านๆ
ตะเกียบบ่มีพี่น้อง
กินสไตล์บ้านๆเลยพี่น้อง
แม่นยังดอกถ้าบางคนกินผู้เดียว ท่านกินกับคนอื่นก็ยังพอว่าพี่น้องได้ใช้ไม้ถู ก็ตะเกียบ
มื้อนี้มื้อหยุดบ่าวไทยเด้อ
โอ๊ย ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
มื้อหยุดบ่าวไทยมัน ได้มีโอกาสได้มาถ่ายคลิปนะพี่น้อง ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะ ว่าชีวิตการเป็นอยู่จั่งใดเนาะ เป็นเมืองกรุง
ย่ำก็ย่ำไปลาวๆเลยพี่น้องและ
ส่วนลูกชายก็หลับเดี๋ยวลูกชายหลับนะ ถ้าบ่หลับนี่ตัวป่วนเลยแหละ ตัวป่วนเลยถ้าบ่หลับ แซ่บอร่อย สมใจ เสียงพัดลมข้างๆๆพี่น้องเสียงพัดลมเนี่ยได้พี่น้อง กล้องก็ติงในพัดลมถึก พัดลมถึกกล้องก็อยากติงพี่น้องเอ้ย แซ่บ
สำลัก ขอกินน้ำก็ได้พี่น้อง
สดมันอยู่จากบาท อิ่มคักอิ่มแน่มื้อนี้ พอดีเลยเนาะ อิ่มบ่ถ้วยหนึ่ง
อิ่ม
แต่ว่ายังเหลืออยู่ได้คือยังเหลืออยู่หลาย ให้พี่น้องเบิ่ง ยังเหลือหลายบ่หลาย โอ้ แซ่บแท้แซ่บว่า
แซ่บ
เอาแล้วอิ่มแล้วบ่บัดนี้ อิ่มแล้วบอกพี่บอกน้องไหมปิดคลิปบัดนี้
สามคนก็อิ่มแล้วพี่น้อง สามคนก็สิขอกราบลา ขอกราบขอลาพี่น้องแล้ว
เอาได้แล้วบ่
คันมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้สามคนเด้อพี่น้องข้างล่างอ่ะ
มือใหม่นะพี่น้องเนาะ
มือใหม่
มือใหม่เฮ็ดคลิปเฮ็ดแต่เฮิงแรกจริง
สำหรับคลิปนี้สามคนก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย